นี่นะพระชัยคอนอกพิมพ์นี้จะหายากนะครับพบเจอน้อยนะครับ นะจะเป็นพิมพ์คล้ายกับเจ้ามาท่านเจ้ามานะพิมพ์นี้ก็มีนะ นะแต่ถ้าพระชัยเจ้ามาจะเป็นเนื้อแดงกับเนื้อดำ ถ้าเป็นเนื้อเหลืองจะเป็นหลวงปู่บุญนะครับ เนี่ยพิมพ์นี้จะพบเจอน้อยนะครับ นี่นะพระชัยปู่บุญส่วนใหญ่ก้นจะเป็นแบบนี้นะมีการตัดช่อชนวน นะบางอันมีตะไบนะครับบางอันอาจจะแค่เด็ดช่อชนวน นะครับ นี่นะอันนี้พิมพ์ดูง่ายนะนี่นะเม็ดเห็บไฟหรือก็ ฟองอากาศนะครับที่เป็นนะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม นะในธรรมชาติพระหล่อจะต้องเห็นนะครับเนี่ยที่เป็นฟองอากาศแบบเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ในจอบพ่อเงินบางคลานก็มีนะครับ ไหนๆก็ดูแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูจอบพ่อเงินบางคลานที่ผมเพิ่งเช่ามานะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงเลยนะพ่อเงินบางคลานนะครับ ลักษณะที่ผมให้บอกเนี่ยคือลักษณะเป็นฟองอากาศแบบนี้นะเป็นรอยเดือดเขาเรียกรอยเดือดของโลหะนะครับ นะที่แม่พิมพ์เกิดรอยรั่วนะครับเลยเกิดเป็นรอยเดือดออกมาจาก ในแม่พิมพ์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนใหญ่พระโบราณจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานในการดูพระหล่อนะครับไทยที่เข้ามาแล้วนะครับก็เอาความรู้ไปนะครับ นะเผื่อท่านไปเจอที่ไหนนะครับมีอย่างที่อาจารย์เก่งบอกนะครับก็สามารถนะติดต่อมาขายอาจารย์เก่งได้นะในราคาที่เหมาะสมนะครับ แบ่งทางกันเดินนะ ใครมีถูกกว่านะมาเสียบได้เลยนะมาจิ้มได้เลยนะครับ นะครับ ไหนๆวันนี้ไลฟ์พิเศษนะครับผมจะให้ดู นะองค์นี้นะครับที่เพิ่งเช่ามานะครับ เป็น จอบหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเขาเรียกจอบเล็ก นะพ่อเงินจะมีจอบเล็กกับจอบใหญ่นะครับอันนี้ที่เห็นเป็นจอบเล็กนะครับ นี่นะครับก็มีสร้างด้วยกันหลายพิมพ์เห็นไหมนี่นะครับส่องไปปุ๊บเจอทันทีเลยเห็นไหมฟองอากาศนะครับ นี่นะครับเห็นไหมนี่นะครับที่ นับตามซอกที่เราจะต้องสังเกตนะครับ นี่นะครับจะมีให้เห็นเลยนะในนี่นะครับใน นับในเหรียญพระหล่อทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพลอยนะครับหรือ เหรียญหล่อต่างๆนะครับที่ท่านจะต้องเห็นนะครับนี่คือธรรมชาติที่จะต้องมีนะครับในพระหล่อ นะให้ดูรูปเปื่อยๆชัดๆดีกว่า เห็นไหมที่ผมจะชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยเห็นไหมนี่ซูมมาเห็นไหมแล้วน่ะคล้ายๆเป็นรอยเดือด แล้วจะมีรอยเป็นรังผึ้งนะครับรูๆพุนๆคล้ายๆรังผึ้งนะครับ นะที่ธรรมชาติของพระหล่อจะต้องมีจะต้องเห็นนะครับ นี่นะเห็นไหมในซอกตรงนี้เห็นไหม เห็นเนี่ยบิมเขาลึกคมชัดนะครับ อันนี้คือธรรมชาติของพระหล่อนะครับ แล้วนะพระ ของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยแล้วนะเวลาพระเขาที่ผ่านการใช้ผิวก็จะขึ้นเป็นเกล็ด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 แบบนี้นะครับนี่คือ นะเป็น ธรรมชาติของพระหล่อโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเป็นนะครับผิวก็จะเป็นเกล็ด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 แบบนี้นะครับ นะครับแต่ที่ให้ดูเนี่ยคือถ้ามีฟองอากาศ นะครับหรือรอยเดือดแบบนี้ปลอดภัยนะครับ นี่คือธรรมชาติของ นะครับจอบหลวงพ่อเงินบางคลานเห็นไหม สีสันวันนะนี่ดูนับสีเหลือง แบบยังไงนะ ยังไงนะครับความคมลึก ลักษณะท่านจะลอยขึ้นมาเลยเห็นไหม ลอยขึ้นมาจากพิมพ์นะพระเขาจะสูงกว่าขอบพิมพ์เห็นไหม นะครับเหมือนพระเขาโหนกขึ้นมานะครับจะสูงกว่า ขอบนะครับเห็นไหม นะครับจุดที่จะสังเกตนะครับแบบนี้ หลายท่านรู้อยู่แล้วนะเป็นเหรียญหล่อยอดนิยมเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ ราคาเล่นหาหลักล้านนะครับถ้าสวยจริงๆนะ นะครับแต่สภาพนี้ไม่ถึงล้านนะครับ อาจารย์เก่งไม่ได้ขายเวอร์นะครับ นี่นะตรงนี้ตลับเพชร1ใบนะครับ มีใครฟิตไหมอยากจะได้พ่อเงินบางคลานไปใช้ไหม นะแต่ราคาอาจจะค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะเพราะว่าเป็นพระ ยอดนิยมนะครับลักษณะหูเห็นไหมหูนี่นะครับเป็นหูปิงพับลงมาแปะไว้ด้านหลังและการหล่อนะเขาจะเป็นหล่อพิมพ์แล้วก็ นับมีหูขึ้นไปยาวๆแล้วเขาม้วนมาข้างหลังแล้วมาแปะไว้ด้านหลังเห็นไหมนะครับ นี่นะธรรมชาติของ นับเนี่ยนะเขาจะม้วนนะครับแล้วมาแปะ นึกภาพออกไหมเขาจะหล่อเป็นเส้นยาวๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ม้วนนะครับมาแปะ นะเขาเรียกหูปิง นี่นะครับลักษณะเหมือนหูปิงนะฮะ นี่นะครับนี่คือธรรมชาตินะมิติเห็นไหมความลึกความลึกนะครับตามซอกโอ้โหนี่ลึกมากนะครับ นี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าจอบหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะให้เทียบกับพ่อเพชรแล้วกันเนี่ยที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ นะทำไมผมถึงให้ดูนะเพราะว่า ลักษณะพระหล่อโบราณเนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะ pattern เดียวกันเดะส่องไปปุ๊บเจอเลยเห็นไหมเห็นไหม ส่องไปปุ๊บเจอปั๊บแท้เลย นี่เนี่ยนี่คือสูตรนะครับในการดูพระหล่อเห็นไหม เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่าง ไม่ได้ยากเลยนะบางคนบอกโอ้โหจอบพระเงินบางคลาน นะเก๊เยอะดูยากไม่ใช่เพราะท่านยังไม่รู้หลักการดูนะครับ นี่นะพระหล่อโบราณไม่จะเป็นประเภทไหนนี่นะผมจะให้ดูเนี่ยพระหล่อโบราณ ถ้ามีแบบนี้นะฟองอากาศ นี่รอยครีมนี่นะเห็นไหมรอยครีม เนี่ย pattern เดียวเลยนะ ท่าน รู้สูตรอย่างเดียวดูพระได้ทุกหลวงพ่อนะครับว่าพระหล่อเราต้องดูอะไร ส่องไปนะครับ นับเจอรอยครีมรอยตะไบ รอยเดือดนับรอยเดือดเนี่ยนะครับลักษณะเป็นลูกบอลลูกบอลเนี่ยนะครับเป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ นับหลังแอ่นเลยครับใช่ครับหลังจะเป็นหลังหน้าหลังเรียบบางอันอาจจะตะไบนะครับ ไหนๆดูให้หมดแล้วนะผมจะให้ดูพ่อพลอยด้วยนะครับ รับรองว่าใครดูคลิปนี้นะเป็นเลยนี่นะครับ นี่นะครับฉายานะครับเพชรพลอยเงินนี่นะครับจอบ นะเพชรพลอยเงินนี่นะครับโอ้โหนี่ครบสูตรเลยนะผมมีครบเลย นะครับ นะครับมาดูพ่อพลอยบ้างเห็นไหมนี่ส่องไปปุ๊บเห็นอะไรโอ้โหเป๊ะเลยเห็นไหม มีปุ๊บแท้เลยนี่นะครับโอ้โหวันนี้ใครเข้ามานี่ครบสูตรเลยเห็นไหมฟองอากาศนะครับ ที่เห็นเนี่ย นับรอยครีมมาดูกันมีรอยครีมไหมนี่นับรอยครีมเห็นไหมรอยครีม นับเม็ดเดือดฟองอากาศ นับความคมของพิมพ์ นี่นับชัดเจนนี่นับรอยแตกนี่นับธรรมชาติเพชรเทิลเลยเห็นไหมอายุอานามไล่เลี่ยกันนับสร้างราวปี2466กว่า นี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อยอดนิยมของเมืองไทยนะเพชรพลอยเงินนะครับ นี่นะครับครบสูตรเลยนะครับนี่เป็นพระเหรียญจอบนะเหรียญจอบเพชรพลอยเงิน นี่นะครับใครมีครบนี่นะครับเป็นเจ้าสัวเลย <laughs> จัดไปเลยก็ได้นะชุดนี้ล้านกว่าพอนะครับ นะครับใครเอานะครับองค์นี้ตลับเพชรนะครับ800,000นะครับพ่อเงินจะแพงหน่อย ส่วนพ่อเพชรนะครับ200,000กว่า เหมือนกันนี่นะพ่อเพชรกับพ่อพลอยนี่จะอยู่ในเกณฑ์200,000กว่าบาทนะครับ แต่พ่อพลอยนี่จะมี2พิมพ์หูสั้นหูยาวอันนี้หูสั้นนะครับราคาเล่นหาใกล้ใกล้กันนะครับแล้วแต่ความสวย อันนี้จัดว่าแชมป์นะครับอันนี้อยู่ในคอผมเลยนะเป็นภาพฝั่งธนที่ผมชอบมากนะ อะไรนะหล่อเหมือนอาจารย์เลยนะ นะครับมาเริ่มแลกรถดีกว่ามานะครับเอาพระแลกรถไปนะครับ เอาพระแลกรถดีกว่านะคุณปุ๊นะครับ นะครับคุณปุ๊พักนี้ชอบซื้อฟอร์ดใช่ไหมเนี่ยนะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะครับเขาเรียก ต่อดุจริงๆนะครับตัวเอง รังแกอาจารย์เก่งได้คนเดียวนะคนอื่นไม่รังแกนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้บางส่วนนะครับในการที่ นับเข้ามาชมนะครับ สำหรับท่านใดที่มี นะครับตัวอย่างที่ผมบอกนะครับก็สามารถ นะครับ เรียนรู้ได้นะครับ นะครับเรียนรู้ได้ง่ายๆนะครับเล่นกับคนเป็นปลอดภัยที่ผมบอกนะครับคนเป็นคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับนะครับก็จะได้ความรู้นะครับ เดี๋ยวมาดูอันอื่นบ้างอันนี้มีไหมอันนี้เป็น นับมีเหมือนกันเห็นไหมนี่นับนี่นะเห็นไหม อันนี้ก็มีนะพระหล่อ อ๋อเปิดแรกนะจ๊ะโอ้โหดูดิ นะครับ <laughs> สงสัยช่วงนี้ซื้อรถฟอร์ดเยอะไปหน่อยนะครับแหมดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะต่อดี <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะไปต่อรถแบบนี้คุณบ้างนะครับซื้อรถคุณต่อทีครึ่งหนึ่งดีกว่านะครับ สุดอะไรนะสุดยอดเลยครับอาจารย์ที่ให้ความรู้ นะครับ ก็ถึงบอกผมบอกทุกวันนะครับว่าเล่นกับคนเป็นท่านจะปลอดภัยนะครับ นะโบราณเขาว่านะอย่างที่โบราณว่าจริงๆอ่ะว่า นะครับ คบกับคนมีความรู้ก็จะมีความรู้ตามไปนะครับ นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเหมือนกันคล้ายกันนะครับลักษณะการหล่อเหมือนกันนะครับอันนี้เขาเรียกเจ้าสัวเมืองนนท์นะครับหรือเจ้าสัวน้อย อันนี้ก็เจ้าคุณโพวัชชัยพฤกษ์นะครับอันนี้เป็นเนื้อสำริด นะครับก็เป็นพระหล่อยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นับวงการเล่นกันค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นเนื้อดำนะเนื้อสำริดนะครับ อันนี้100,000 บาทเจ้าคุณโพมีใครเอาไหม นี่นะครับหน้าตาสวยเลยนะครับองค์นี้ก็เป็น pattern เดียวกับเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญเลย นะครับ คนแกะช่างพิมพ์น่าจะคนเดียวกันนะครับเพราะว่าลักษณะงานนะครับเหมือนกันเดะนะครับถอดพิมพ์มาจากองค์นี้เลยนะเจ้าสัวปู่บุญนะครับแต่เจ้าสัวน้อยจะสร้างก่อน ชัดเจนนะครับมีหน้ามีตาด้วยเห็นไหมมีหน้ามีตานะครับอันนี้เป็นพิมพ์เท้ากระดกเนี่ยลักษณะเท้ากระดก เห็นไหมเท้านะครับ แล้วอาจจะเป็นป้องๆเนี่ยนะครับลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับก็เรียกเท้ากระดกนะครับ พิมพ์นี้จะมีด้วยกัน4พิมพ์นะพิมพ์แข้งตรงแข้งติดเท้ากระดกตาขีดนะครับ มีด้วยกัน4พิมพ์นะจอบเล็กนะครับ นะแต่ทุกพิมพ์ก็ pattern เดียวกัน ดูลึกๆมีฟองอากาศ นะพระโหนกๆเนี่ยพระเขาจะสูงกว่าพื้นเห็นไหมพื้นสูงกว่าขอบ นะครับส่วนใหญ่นะ พระเขาจะอ้วนๆล่ำๆนะครับลอยๆออกมาเนี่ยเหมือนลอยออกมาจากซุ้มเลยเห็นไหม นะครับนี่คือ basic นะครับ นะครับนี่ก็เช่ามาไม่ถูกนะจ๊ะนะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม